สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนนะคะ กลับมาอีกครั้งในวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนกัน นั่นก็คือเรื่องการบอกความสำคัญของตัวเองให้ได้นั่นเองค่ะอ่าวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของอารมณ์ต่างๆค่ะ ซึ่งครูแจนเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปแสดงอารมณ์พร้อมๆกันค่ะอ่าอารมณ์แรกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอารมณ์อะไรบ้าง เด็กๆเนี่ยรู้จักอารมณ์พวกนี้ดีอยู่แล้ว อารมณ์ที่หนึ่งอารมณ์ติ้ง อารมณ์อะไรคะ อารมณ์ดี happy เราก็จะยิ้ม อารมณ์ที่หนึ่งค่ะ อารมณ์ที่สอง <laughs> หัวเราะเด็กๆเวลาที่เด็กๆเนี่ยดูเรื่องอะไรขำๆหรือว่าเวลาที่ครูแจนทำ silly joke ให้เด็กๆดูเนี่ยเด็กๆก็จะหัวเราะออกมานั่นเอง นี่คืออารมณ์ที่สองค่ะ อารมณ์ที่สามนั่นก็คืออารมณ์ อารมณ์อะไรคะเด็กๆ อารมณ์เศร้านั่นเองค่ะอ่าและอารมณ์สุดท้ายอารมณ์ที่สี่นั่นก็คืออารมณ์ เค ทู ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังครูแจนเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นครูแจนจะแปลงร่างจริงด้วย ไม่สวยเลยใช่ไหม เพราะว่าครูแจนบอกแล้วว่าอารมณ์นี้ทำให้เราไม่สวย นั่นก็คืออารมณ์โกรธนั่นเองค่ะ ทั้งสี่อารมณ์ที่คุณครูแจนพูดไปนะคะ เด็กๆเนี่ยมีอารมณ์เหล่านี้ในทุกๆวันเลยค่ะวันนี้ครูแจนก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่องนี้มีนิมีชื่อเรื่องว่า ปุยนุ่นเลิกขี้แยแล้ว เอ๊ะ ปุยนุ่นจะเลิกขี้แยอย่างไร เดี๋ยวไปฟังนิทานกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะฟังนิทานนะคะ เด็กๆจะต้องกอดอก ตาดู หูฟัง และสมองคิดตามด้วยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมที่จะฟังนิทานแล้ว ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่อง ปุยนุ่นเลิกขี้แยแล้วค่ะ
ฮือฮือฮือทำไมหนอนมันหงายท้องล่ะ
เสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกแล้ว ปุยนุ่นร้องไห้วันละหลายครั้ง เธอเป็นเด็กที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย เวลาเกิดอะไรขึ้นนิดหน่อย ปุยนุ่นก็ร้องไห้แล้ว หนูน้อยเจ้าน้ำตาอย่างปุยนุ่น มักถูกเด็กเกเรที่ชื่อก๋วยจี๊แกล้งอยู่เสมอ พอแกล้งอะไรนิดอะไรหน่อย ปุยนุ่นก็ร้องไห้เสียงดังลั่นแล้ว ปุยนุ่นไม่อยากเป็นเด็กขี้แยเหมือนที่ใครๆเรียก เธออยากเข้มแข็งขึ้น อยากกลั้นน้ำตาให้ได้นานอีกสักหน่อย แต่เพียงแค่คิด ปุยนุ่นก็น้ำตาคลอเบ้าแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากหลังโซฟา
แตนแตนแตน การแสดงเริ่มแล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกแกะน้อยตัวหนึ่งชอบร้องไห้อยู่บ่อยๆ มันจึงถูกม้าและวัวแกล้งเป็นประจำ ฮีฮีฮี ม้อ ม้อ ลูกแกะขี้แยกะละแมติดตูด ขณะที่ลูกแกะน้อยกำลังร้องไห้ นางฟ้าก็ปรากฏกายขึ้นและมอบหัวใจอัศวินให้ลูกแกะ ทุกคนมีความเข้มแข็งอยู่ภายใน รับหัวใจอัศวินดวงนี้ไว้ พลังความเข้มแข็งของเธอก็จะออกมา นางฟ้าบอก ต่อมา ม้าและวัวเกเรก็มาแกล้งลูกแกะน้อย เพราะอยากเห็นลูกแกะน้อยร้องไห้แงแงอีก แต่ทันใดนั้น ลูกแกะน้อยก็กระโดดพรวดขึ้นมา ทำเอาม้าและวัวล้มหงายท้องไปเลย ลูกแกะน้อยมีความเข้มแข็งขึ้นมาแล้ว มันไม่มีน้ำตาสักหยดเดียว
เมื่อการแสดงจบลง ปุยนุ่นโผล่หน้าไปดูนักแสดงหุ่นมือ
จ๊ะเอ๋ พ่อกับแม่จริงๆด้วย ปุยนุ่นชอบเรื่องของลูกแกะน้อยมากๆเลย
แม่ติดเข็มกลัดหัวใจอัศวินให้ปุยนุ่น
แม่ทำหัวใจอัศวินชิ้นนี้ให้หนูโดยเฉพาะ ดึงความเข้มแข็งออกมาให้ได้นะลูก พ่อกับแม่เป็นกำลังใจให้จ้ะ
ค่ะ หนูจะทำให้ได้ค่ะ
หลังจากวันนั้น ปุยนุ่นติดหัวใจอัศวินไว้กับตัวเสมอ เมื่อเกิดเรื่องเล็กน้อยที่เคยทำให้ร้องไห้ ปุยนุ่นก็พยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา ครั้งหนึ่ง ปุยนุ่นเล่นซนจนหกล้ม หนูน้อยลุกขึ้นและมีเพียงน้ำตาคลอ
ปุยนุ่นเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว
วันหนึ่ง ขณะที่ปุยนุ่นไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ก็เจอกับก๋วยจี๊จอมเกเรและเพื่อน ทุกครั้งที่เจอกัน ก๋วยจี๊เป็นต้องแกล้งปุยนุ่น ยิ่งเห็นปุยนุ่นร้องไห้ดังเท่าไร ก๋วยจี๊ก็ยิ่งชอบใจ คราวนี้ก๋วยจี้โยนงูปลอมใส่ปุยนุ่นทันที แต่ไม่มีเสียงร้องไห้เสียงดังขึ้นสักแอะ กลับมีเสียงตะโกนดังลั่นของปุยนุ่นขึ้นมาแทน
ฉันจะไม่ร้องไห้เพราะเด็กเกเรอย่างพวกเธออีกต่อไปแล้ว
เสียงตะโกนของปุยนุ่นทำให้ทุกคนหันมามองก๋วยจี้และเพื่อน เด็กเกเรทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีไป ปุยนุ่นดีใจที่ตัวเองทำได้ หนูน้อยรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมากเลยทีเดียว
ต่อไปนี้ปุ๋ยนุ่นจะไม่ขี้แยอีกต่อไปแล้วค่ะ
น้องๆ คะ เห็นไหมล่ะคะ ถ้ายิ่งน้องๆอ่อนแอ ก็จะโดนคนอื่นแกล้งอยู่เสมอๆ แต่ถ้าน้องๆเข้มแข็ง ก็จะไม่มีใครกล้ามาแกล้งน้องๆนะคะ ดังนั้น อย่าลืมดึงความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในตัวเองออกมาให้ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องปุยนุ่นเลิกขี้แยแล้วอ่าเมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานเรียบร้อยแล้วครูแจนหวังว่าเด็กๆเนี่ยจะเลิกขี้แยไม่ขี้แยเหมือนปุยนุ่นนะวันนี้ครูแจนก็เลยมีทาดาน ซองจดหมายเซอร์ไพรส์ มาให้เด็กๆดูว่าเอ๊ะในซองจดหมายซองนี้มีอะไรอยู่ในนั้นถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะในซองจดหมายที่ครูแจนใส่ให้เด็กๆเนี่ยมันมีความลับอยู่อืมอะไรนะ เด็กๆแกะซองจดหมายดูได้เลยค่ะว่าในซองมีอะไรในซองจดหมายของครูแจนค่ะครูแจนใส่รูปภาพอารมณ์ไว้สามอารมณ์ครูแจนไม่ได้ใส่อารมณ์โกรธเอาไว้เพราะว่าครูแจนบอกว่าครูแจนไม่ชอบอารมณ์โกรธเท่าไหร่ วิธีการทำกิจกรรมอันนี้ก็คือเด็กๆจะได้ซองจดหมายนี้ไปนะคะ โดยที่ในซองจดหมายของแต่ละคนเนี่ยมีภาพอารมณ์ไม่เหมือนกันเด็กๆเปิดซองจดหมายขึ้นมาปึ๊บอืมแล้วก็เปิดดูด้านในค่ะ ครูแจนพับเอาไว้เอ๊ะในซองนี้เป็นอะไรนะเปิดออกมาดูเลยตาดาครูแจนได้อารมณ์ดีอ่ายังมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกอยู่ข้างในมีไม้ไอติมตึ้งและสติกเกอร์ค่ะวิธีทำนะคะง่ายมากเลยเด็กๆจ๋าเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามจากนั้นเนี่ยพอเด็กๆระบายสีสวยงามแล้วนะคะ ครูแจนขอยังไม่ได้ระบายให้เด็กๆดูนะเด็กๆก็เอาไม้ไอศครีมวางตรงนี้ปึ๊บ จากนั้น เด็กๆก็ใช้สติกเกอร์ของครูแจนที่ครูแจนให้ไปแปะลงไปปึ้ง และเด็กๆก็ได้ภาพอารมณ์ที่เด็กๆได้ในซองแล้วค่ะ การบ้านก็คือให้เด็กๆเนี่ยระบายสีตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นเด็กๆก็ส่งรูปของตัวเอง โดยที่รูปของตัวเองเนี่ยจะต้องตรงกับอารมณ์ในภาพค่ะ เช่นเด็กๆได้ภาพนี้เด็กๆจะต้องทำไมคะ ยิ้มนั่นเองถูกต้องค่ะ หนูก็ถ่ายรูปให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อขาคุณแม่ขาช่วยถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ ถ่ายรูปของหนูกับภาพยิ้มอย่างนี้ แล้วก็ส่งภาพน่ารักน่ารักมาให้ครูแจน เอ๊ะ แล้วถ้าสมมุติได้รูปนี้เป็นรูปหัวเราะหรือว่ารูปซิลลี่ เด็กๆก็ทำหน้าตาซิลลี่ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ส่งรูปมาให้ครูแจน แต่ถ้าเด็กๆได้ภาพนี้ล่ะคะ หมายความว่ายังไงเอ่ย เศร้า เด็กๆก็ทำหน้าเศร้า แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูแจน แบบนี้เท่านั้นเองค่ะ ครูแจนหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับกิจกรรมวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ